ลงไปตาม
มาเด้อ กินข้าวลูกหลาน
ไก่เหนียว
มาแต่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา บาดอาบน้ำ
กินแล้วไปนอน
กิน จังได๋ว่าไปนอน
เฮ็ดได้อ้วน
กินข้าวกับตำบักถั่ว เส กินข้าวกับตำบักถั่ว กับต้มงัว กับหยัง หมกหยัง หมกหยังนะ
อึบไก่
อึบไก่เฒ่า
อึบหยังคือว่าตับตอนใหญ่ๆ แล้วก็ต้มจักสี่มื้อห้ามื้อ ให้มันดูกเสียกออก มาก็เอาหัวบักหุ่งน่ะมาใส่ เปื่อยเป็ดไปใน ใบม่อนมาใส่บัดนี้ เสียบจนลืมตา
แล้วมีแฟน
นะคะ แม้ติด ตม.
แฟนเบิ่ง
มันเปื่อยไปคุ้มเอาเลย
ฮะ นี่อันหม่ำเนี่ย
เย่ ยายขึ้นแล้ว ว่าตีน
กาดตำเผ็ด
บ่มี
เขาเลยแก้วเสีย
เอ้ยอะ
ถ้าหากินแล้วก็
จางกว่า
มาหยัง มาหยัง หือ โห เฮ้ย ก็มานี่ ฮะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเข้า อิหยังบอกอยู่ไส
โทรศัพท์อีโบ
เอามาเปิดนั่นอีหยัง เอาออกนะครับ
ก็ โอ้ ของเจ้ามาก็มานี่
เออ เอาออก หันเสียงมาลง
เขาหัน คนทาง
หันเสียงมาลง นี่เราหัน เปิดขึ้นมาก็ไปแล้วก็อีหอมบุก
อิหยังหอมบุก เย็น
เห็นบอกเพิ่นว่ามันผมทรงผมมันคือห่มบก บ่แล้วเสียบ่ทรงผมนั่น
มันกินเอง
ป่นลูกชิ้นเป็นบ่
ความเหนือไป
ป่นลูกชิ้น ขาไปแล้วไอ้หมอเห็นกี่ปากกันนะ เต้น
เอาน้ำมา น้ำมา
เวลากินข้าวเอาน้ำมาไว้ใกล้ๆ กินข้าวคำใหญ่
ก็พอแต่แม่
ใช้โต๊ะ
ตักใส่อูใหญ่มาตั้งเลย อยากกินแซ่บ
มือจะมัน
ก็แค่นี้ดีผู้เฒ่า มันจะตัวไหนมา ลองคอ โอ้ย มันหลายเนาะ ซ้อนสี่ซ้อนห้า
กินฮอดเที่ยง
สั่งหน่อย ก็สั่งหน่อย
ตัวนี้มันขาใหญ่เนาะ ตัวนั้น
ขาย
ตัวนั้นตัวน้อย
หยัง
ไปซื้อร่ม
ซื้อร่ม ช่วงขาดก็มี
ใส่ไปซั่นล่ะ
ตัวนี้
ผ้าถุงก็เพิ่นบ่อยากก็นุ่งบ่เป็นบ่
มันใส่สบาย
เนี่ย ไป
จักหน่อยก็ไปอาบน้ำ มันกล้องแม่นเป็นหยังแม่คือมัว
หน้ากล้องแล้วเจ็ดแน่
มาแล้ว
เจ็ดหน้ากล้องแค่นี้ เอาแพ้
นั่น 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 อีสิ โอ้ อีก
มันบ่แม่นน้อยโตเลยนี่
บักตังเฮาอยู่หั่น
สิประหารก็ฟ้าวประหาร คุณนะ
บักตังเฮาอยู่หั่นไปมาเลย
ไปแล้วแม่
เอากล้องลงหน่อยดิ
หมออีหลียังวะ
กล้องหน้า
ตลอด
บ่ว่าจังได๋ มื้อเช้าก็ลงกันหน้าฝนห้ำเนาะเนาะอยู่
เปลี่ยนฟิล์มใหม่
ทิ่มแมงไว้เขาใกล้อันนะ
เปลี่ยนฟิล์มใหม่ขึ้นไปวะ
หมาตัวนี้คือสิงโตครับ
มันว่าเนี่ย
เนี่ย เป็นมันเนี่ย เป็นไงคะ แก้มไปโรงเรียนบ่
ไป บ่ฮู้ ล็อกห้องอยู่ ไป เพราะว่าบ่ล็อกบ่ได้ บ่คิว
ไว้ เผลอบ่ได้
กูบ่ได้ล็อกเลยหนู ทางหลังบ้านบ่ได้ล็อก
ข้อยปิดอันทางหลัง
ไปอันล็อกเลยไป ล็อกแล้วกุญแจมานำ
ไปใส่ละกุญแจ
เป๋ากูยังอยู่หั่น
ไม่เห็น
บ่ อยู่แม่ไว้ใส่ละ
ไปใส่มันก็สิหาตัวตุน
ผู้ปกครองห้องเพิ่นถามครูนะว่า
ไป ไป ไปล็อก ไปล็อก
นักเรียนไปโรงเรียนบ่
ผู้ปกครองห้องใส่
ห้องแค่
อันนี้คือถามบางกันไปคู่มืออยู่
หมายถึงว่า ถามคุณครูว่า เด็กน้อยไปบ่ ลูกเพิ่นน่ะว่าบ่ได้ไป ว่าผู้ปกครองอย่างลูกผัว
กินหลายเป็นข่อย กินน้อยบ่ตาย กูก็เกิดซังหมาซังแมวเพิ่นละวะ กูเห็นแต่เขาว่าบ้านหมอลำผู้หนึ่ง บ่อยากไป เหม็นหมาเขาว่า เลี้ยงหมาหลายนะ
ไผว่า
มันมาถืกทองแปน ปลูกแนวกินข้างบ้านข้างช่องก็ฮกเนาะ
ว่าชอบกิน
ไผว่าปลูกตะไคร้
แม่นะไปปลูกให้มันจังไกลมือมัน
หมาอันผ่านก็เก๊กแต่เนี้ยเลย
บ่เหี่ยวดอก บาดมันย่านใบสิไข่บาดกล้วยมัน
นะ
เขียนป้ายไว้ที่ มึงอย่าเอาดีคุยมานี่นะ
กินเที่ยงอย่างนี้ได้นี่
บ่เปื่อย
ต้มไหม
เอาไปอุ่นใหม่อีกทีหนู อุ่นแล้วเอาเกลือใส่อีกจักหน่อยเนี่ยลูก มันจาง
ปรุงใหม่เลย
ว่าแต่ผู้เฒ่าแล้ว
รวมกันแค้น คุณไปแค้นข้าวทำไม ผู้บ่าวไทยคุยแม่ ไม่ใช่ ผมไม่ได้แค้นข้าว โกรธข้าว คุณไปโกรธข้าวแค้นข้าวทำไม แม่ คุณเป็นอะไรมา ฉันกำลังหุงข้าว ฉันกินข้าวเหนียวไม่ได้ มันแค้น แม่ว่านะ คุณไปแค้นข้าวทำไม
ฝรั่ง
ผู้บ่าวไทย บ่ฮู้ภาษาอีสาน กูก็บ่ฮู้ภาษาไทย ไม่ใช่ ฉันไม่ได้โกรธข้าวแค้นข้าว ฉันมันเป็นอึกอักอึกอัก โอ้ ข้าวติดคอ
อึกอักอึกอัก
กูว่าแม่นหัวจนเมื่อย บักอามมันยังไปจอบ คันเขาโทรมาแล้วมันก็ไปจอบ พุ้นแล้วพุ้นนะ ยังมีพุ้นแล้วอีกอยู่นะ มันจอบแม่เว้าไทยกับเขานะ เว้าแต่อยากหัวอยากหัว คันบ่เว้าไทยเขาก็ฟังบ่ฮู้เรื่องนะ ภาษากลาง กูก็ได้บอกถิ่มจัก กูคร้านเว้านะ <laughs> กูคร้านเว้าไทยนะ กูก็ได้บอก เครียดว่าซั่น โทรมา โทรเบอร์ได้บัด มีเบอร์เนาะ คุณบล็อกฉันทำไมล่ะ คุณโกรธฉันเรื่องอะไร ว่าจะว่า ฉันขี้เกียจพูดกับคุณ ฉันพูดไม่เป็น ลืม ว่าจะว่า บ่ปาก คนนั้น กาญจนบุรี ธุรกิจพันล้าน สิมาพาเฮ็ดปลาแดกนั่นเด้ สิมาพาตั้งโรงงานปลาแดกทองแปนพุ้นนะ แต่สิมาง่อยหลังกูหาสัตว์ เอ้า เขาติดเขียว
นั่นน่ะ
มันเป็นห้องน้ำบ่ นั่นเฮียแล้ว ตัวนั้นห้องน้ำ ตัวจัด เออ ตัวนี้ล่ะ
มันยังนอกกันนะ นี่เนาะ
ตัวสั่นก็เอามาบ่
เอามาเบิด
เออ ตัวสั่นก็แม่น
เอาสาดมาปูแล้วอยู่
โอ้ ตัวนี้ก็ห้องน้ำ ตัวนั้นห้องน้ำเนาะ
คนแล้วอยู่ผมดิ
แล้วสิมาไปอยู่
เย็นอยู่ เย็นเบิดมื้อ
กระเป๋าเงิน บ่แล้ว แม่ไว้ใส่กระเป๋าบ่เห็น
กระเป๋าก็นำหมู่นั่นล่ะ
เออ
<laughs> พัดจะหลอกไป จะมาถามหาหม่องมันอยู่ ไปหันมาไปหยังก็ไปอันนี้ถ่ายเพลง แอะแอะลงยูทูบเอง ผมบอกยูทูบบ่กลัว
มีไฟอยู่บ่ โอ้ พ่อใหญ่บ่
อ๋อ เพลงยังกูเนี่ย
อ้าปากนะ แล้วก็หัวแล้ว ฮะ แล้วก็หยอดแล้วขมือนะ ฮะ เฮ้ย สินะ เออ สินะ ฮ้องเพลงอ้าปากแน่ สิกดหัวให้ได้บาดนี้ มันถึงใจเด้สิบาดนะ แล้ว เฮ้อ แล้วก็หัว อีกี้ได้ยิน อ้าปากยังไงล่ะป้ารัฐ เมื่อกี้ร้องเพลงอีกี้ก็ฮ้องให้เราฟังอะนะ ว่าแล้วรู้บาดนี้ มันสอนอะนะ
ขึ้นเอามาฮ้องมาคู่แข่งก็ไปตักมาให้ลูก
โอ้ย ตักมาเนาะ มันจะแม่อิ่ม
ไอ้แก้มบักโด จูบจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอีโบ กรุงศรี เจ้าสั่งมา แนวอื่นก็บ่กินนะ ก็กินอันนี้หอยน้ำมัน
กินดีบ่
เอามันก็ไปซื้อเขาคู่มื้อ จะไม่แม่กินแม่งบ่แซ่บเขาเฮ็ด แม่ก็บ่กินน่ะ แม่ก็ไปหางมมาอ่อมกินเอง แซ่บเป็นตาหน่าย
คายดินไว้ปานนั้นบ่ เอายังเก็บ
โอ้ ก็คายเนาะ มันจะล้างเป็น เฮาล้างข้างนอกมันออก เฮาก็ไปแช่ไว้อีก
โทรศัพท์แม่อยู่นี่เด้อ
แช่อีกว่ามันก็อ้าปากไต
ออกแล้ว
เออ แล้วก็ไปล้างอีก ล้างซุมมันคายออกน่ะ แช่อีก สามน้ำสี่น้ำ เอ้ย จะไปจังได๋ เฮ็ดเป็นน่ะ เฮ็ดขี้กันแงๆ งาๆ อยาก
แม่อันเบอร์งานนี่
ฮะ เพิ่นว่ามีหม่องพิงนะ โอ้ จับก็ใส่
ใส่ตัว คือบ่ด่วน
เออ อิหยังอันแข้วตัวมันปวดออก
เสื้อประกอบ
ออกเบิดแล้ว
ฮะ มันบ่เอาเมือแล้วมันให้เจ้า
บ่เอาดอก มันให้ไปเก็บใส่
จังได๋จังแข้วบ่มันบ่ยืน
เอากินเนื้อ
เกี่ยว
เอาอีหลีตัวละ
กินบ่ซุแนวนะ แต่ว่ามันได้พันคอมัน
เอาเป็นแมงก็เอาออกใช่ไหม
ข้างในบ่เหลือเด้
แต่บักอดน่ะบ่ แฮงบ่ได้กินข้าวยำปากแม่ แฮงกินแต่ข้าวโพด
แข้วอดนั่นแหละปวด
บ่มื้อกินข้าว
แต่แข้วบ่งามแหละ
โอ้ แต่กินเขาแล้วก็
บ่ยังบ่ได้กินข้าวโอ๊ต
กินข้าวกล้วย ยำกล้วย หมก
เอามากกว่า
มึงสิแตกเขาแล้วบ่ บักห่าน่ะ
ช้อนอยู่อยู่บ่
อื้อหือ บ่ได้สนใจ
อยู่อยู่ดอก รถบ่อยู่ รถไป
ไปถามมันเนี่ย มันไปไหนแล้วบ่
รถไปไหน
ไปไหนแล้ว
มันตื่นบ่จ้ะ
มีบุออกไป
เอาไปเฮ็ดใบขับขี่ให้เราบอกอยู่เมื่อวาน
เฮ็ดขี่ไปไหน
จักมันสิขับไปหอเหินเดินอากาศไปเฮ็ดเสียเงินเสียคำ
เฮ็ดง่าย
ตายแล้ว
เว้าลวงอยู่นั่นก็ได้ จักมื้อเราสินั่งไห้อยู่
เออ
แต่มื้อเพิ่นเอามาเอาเตะบอล
เอาแล้วถ่ายมาแล้วก็
เออ เฮ้ย เอาออกมาให้ บ่ได้เอาให้จ้ะ
เดี๋ยวเฝ้าเอา
ปูเรามาให้หลายหนึ่ง
ยังเกี่ยวบ่ยังดอก
คือพากันเฮหยังกันบ่
เกี่ยวอยู่ไสเนาะ
มันเฮหยังบ่กันฝนตก
โอ้ย
ไม่ตัดไม้ไผ่นี่หำขึ้นมา
นี่มีอยู่ไม้ไผ่
จากโคราช มาจากโคราช
เวลาเอาตัวเลื่อยตัดไม้ไผ่นั่นน่ะ
บ่ ก็ได้หยังบ่มากิน
เอาไปปาด เอาเป็นแซง โอ้ อันเป็นปีก ก็ไปเอาเป็นแซงเด้อ
ดีใจ
เพื่อ 40 บาท ตำใบย่อยแล้วมีนะ
เออๆ
แล้วก็เหรียญ
นับเหรียญกันอยู่
ไผได้จกเอา
ไผจกได้หลายปานใดก็จกเอา ก้อนน่ะกำมากำหนึ่ง รถกำหนึ่ง คนละกำนะ ไผได้เหรียญ
ฝนตกเด้
จกเอาเอง เออ
ผู้ใด
ปู่ หมู่บ้านมันพากัน โอ้ ฝนตกตกน่ะ
จักคนน่ะบัด
ประมาณเจ็ดแปดคน บ่ถึง มันหน่อยๆ
เหรียญบาทหรือเหรียญ
ไปถ่ายรูปไปอยู่
เมื่อก่อนบ่
เด็กน้อยมันเมือเบิดนี่เขาถ่ายไว้อยู่ แต่เขาบ่
เกือบ 20 คนได้มาบ้าน
บ่ถึง มันเมือ มันเมือแม่ มันเมือนี่
ตอนกูคุยโทรศัพท์มัน
เออ นั่นล่ะแม่ เหลือแค่นั้นแหละเอื้อย
มันก็เอาเงินมาแจกผู้ละ 40 บาท แล้วก็
นี่
เหรียญนะแม่ ให้กำหลายกำมาโลด แต่กำกำเดียวนะ
นี่เหลือบ่หลายคน
ปักกวนข้างหนึ่งสีเขียวข้างหนึ่งกำมา แม่ควรได้ตำหนิ
บักบดได้บ่
ไปเมื่อ อาแม่นบ่มาหักก่อน
เย้ หลาย บ่หลายคน ประมาณเจ็ดแปดคน
เออ มันจะบุตุ้มบุตุ้มบุตุ้มอยู่
เออ นั่นดิ
ฝนบ่ตก มันก็มันกำอยู่นี่แหละ
เออ นั่นดิ เย้ เห็นบ่
เงินบุญนะ เงินบุญกับเรามาแล้วก็
ใช่เลย บ่ได้เจตนาสิตั้งถ่าย ถ่ายฝนน่ะนะ เห็นถืกจังหวะเพิ่นพอดี เจ้าก็บ่ได้เอาตอนนั้น
ถ่ายก็คือเป็น
เราลงอยู่ตัว
บ่ได้ยินนะ
เนี่ย เพจฟอกลงอยู่ตัว
เออ
เราเป็นนักเทศน์ตัว มื้อเราไปนั่งเล่นนำแม่ แม่ถ่ายทอดสด เอาพระอาจารย์นักเทศน์ตัวนี้
ดัง ดังพอ
ตอนเราดังนั่น อันบ่คือเดี๋ยวนี้
ทั่วจังหวัดเลย
มันเป็นแบบว่าคือแม่ดังช่วงนั้น บัดไอ้เซียนมาบวชทีหลังเรา ไอ้เซียนดังบัด ช่วงเรายุคเราดัง
เราเอากลอนลำแม่ไปแปลงเทศน์ แปลงเทศน์แล้วว่ะ เราไปว่า
เขาบอกเราฟังเอง
เอาไปอันว่าแปลนว่าตุนน่ะนะแล้วว่ะ โอ้ย ลูกมักคือหยัง ลูกเอาไปแปลงเทศน์เลยนะ ได้คนใส่รางวัลปัจจัยใส่ยามหลายๆ แล้วว่ะ มันถืกแล้วว่ะ ว่าแต่แม่ลำถ่ายทอดสดนี่ เราสิเบิ่ง เราสิจด เราสิไล่อะไรเอาเลยนะ
เมื่อก่อนไปชัยภูมิวัน
โอ้ย
สอง
อีแม่
วันที่ 1 ที่ 2
อันยูทูบเจ้าตั้ง 2,000 กว่าคน เขาคือบ่ติดตามแม่อีก แม่ก็ถามแม่ แต่กี้โฆษณาเขา คือบ่เห็นเขา
ก็เมื่อคืนมันขึ้นไปได้ 10 คน
บัดนี้ บัดเบิ่งเด้อของโบเด้อ โบแค่นี้หนึ่งได้พันคนเบิ่งขึ้นมาเรื่อยๆ ของแม่นะ
บ่แม่นเขาปิดกั้นที่บ่ บ่แม่
บ่ฮู้
ข้อยก็งงคือกันว่าเป็นหยังคุณยาย อัน บัดที่ของข้อยแค่คลิปหน่อยๆ หนึ่งเนาะ เบิ่งพันพุ้น
ก็มันก็ดีปานไปท่าโผมก็เฮ็ด
ของแม่เด้ อันแค่นี้ยังได้เป็น 1,600 ล่ะ
ดี
บัดนี้คนกำลังขึ้น 40 คนติดตาม ยอดของบักโดเด้ บัดนี้ตัวของอันคุณแม่ยุพินน่ะ 2,000 อ้อ เอ้า ก็เลยมาเบิ่งของ บัดนี้หมอลำอันนี้ได้ 400 นี่ของคุณแม่ยุพินที่เพิ่นเป็นนั่นนะแม่ ได้ 2,000 คนเบิ่ง ปาดโธ่ เพราะว่าคนกำลังติดตาม แต่เอารูปแม่เด้ เอารูปแม่อัน
ของแม่นั้นเป็นหยัง
นั่นเด้ กำลัง เมื่อวานนั้น 10 คน ได้หลายกว่าพ่อใหญ่ยนต์ เฮ็ดพร้อมกัน
เออ เฮ็ดไป เฮ็ดไป
หนูเคยมาเบิ่งวิเคราะห์ว่า
คลิปกูหลายๆ น่ะก็ดูดเอาไปได้
สาม เดี๋ยวหนูสิให้บ่คำโดใส่นี่ เพราะว่าคลิปแม่นี่เนี่ย บัดนี้ไปลักเอาของแม่ก็บ่ได้ มันต้องเอารหัสเฟซของแม่ หนูพยายามให้แม่ถ่ายยูทูบไปเลย มันก็ต้องถามหาว่ารหัสเฟซของคุณ เห็นบ่ บักโดนว่าแม่โบ เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดให้ใหม่เบิดแบบ คือว่าลักของกันบ่ได้นะ
นายห้างน่ะมาเบิ่งแล้วว่า สิได้อันนี้มันอยู่พวกดูดคลิปแล้วว่า
น่ะ หมู่บ้าน บัดที่ของแม่นี่สิดรอป แบบเขาสิมักเบิ่งแบบแม่เว้าตลกตลกไปจั่งซี้นะ
เป็นอีหยังบุมันจัง
หนูก็เลยว่าเป็นหยังของยายตั้ง 3 ปี ยังคนติดตามแค่ยังเท่าเก่า บัดที่อันพ่อใหญ่ปอสลาด พ่อใหญ่สาด ประมาณคนติดตาม 6,000 เบิ่ง 7 มื้อคราวเดียวแล้วเป็นหมื่น หนูก็เลยว่ามันเป็นเพราะหยัง หรือแม่เปลี่ยนช่องใหม่บ่ หรือจั่งใด เฮาเฮ็ดใหม่บ่
เพิ่นว่าอันนายห้างว่าแม่บ่มีอันผู้อยู่หลังบ้าน บ้านก็แม่ก็ให้ไอ้น็อตไปอยู่หลังบ้าน อยู่ให้บ่บุญ
สร้างแล้วค่ะ นี่หนูเอาลงของแม่ใหญ่ยุพินเนาะ แค่หนูนึ่งข้าวซื่อๆ น่ะ หนูยังได้ 500 500 ไอ้คนเบิ่งนั่น มึงเด้อ
500 ผู้ติดตามบ่
500 เบิ่งน่ะ แมวหนูคือกันได้ 700
แม่บ่เกินอัน 20 คน
เนี่ย นี่ ของอัน เอาแม่ใหญ่ตุ้ยเข้าฐานนั่นก็ได้เกือบ 2,000
โอ้
ไป 1,700 เนาะ นี่ ตัวนี้เด้
เขาไปตามช่องนั่นหลาย ช่องเก่า ช่องบักห้าขวมันน่ะ
เออ บัดนี้งานศพคุณแม่ยุพินนี่ 2,000 บาท
เอาลงบ่ หมอลำซิ่ง
เอาลง บ่ ซิ่งสู่ ซิ่งสู่นั่น ของบักนั้นได้หลายกว่าบักอันอิหยังก็ อันธนาน่ะ ธนาน่ะได้เกือบ 300 กว่า พู้น นี่เขาเบิ่งมันดี
กูบ่เกิน 100
ของแม่น่ะประมาณ 40 70
เออ
นี่ 300
กูเงิดหลาย
หนูก็เลย หนูเฮ็ด
บาดนี้มันว่า เจ้ากับเอฟซีก็หลาย แฟนคลับก็หลาย
หนูก็เลยว่า
ดังก็ดัง
ดังไปดังติ๊กต็อกบัด ติ๊กต็อกนั่นแม่ติดตามหลายแฮง
ดังก็ดัง อิหยังคือบ่มีผู้เบิ่งแม่นะ
หนูก็เลยว่า
แม่ก็บ่ฮู้นำ
หนูก็นอนคิดว่า เนี่ย หนูก็เลยนอนคิดว่า มันเป็นกับอิหยัง
มันเป็นนำช่องนั่น ช่องเก่า คันบ่ลบช่องถิ่ม
บ่ บ่ บ่
ช่องเก่าคนติดตามมันเป็นแสนน่ะ
ตัวนั้นมันก็เรื่องของเขา เขายังติดตามแม่ยัง 10 ช่อง ในห้างก็ยังแบบหลายคน มันบ่ได้เกี่ยวกับผู้ใด เราก็บ่ได้เอาลงแล้วพ่อใหญ่นั่น
บ่ลงจังได๋ เมื่อคืนเห็นผมเอาของกูไปลงอยู่
ตัวใดมันแม่นของข่อยบ่เนาะ
ตัวกูฟ้อนนั่น บักอันนั้นมันทักมาให้กูเบิ่ง บักสุรินทร์น่ะ
มันแม่นตัวอันของหนูบ่
กูไปเบิ่งก็รูปมันเฮ็ดผมวงอยู่ มันเอารูปมันเฮ็ดโลโก้
ผัดหมี่ ผัดหมี่อะนะ ผัดหมี่แห้งใส่ปูอัด
ลวกใส่เป็นหมี่แห้งอะนะ
แม่น เออ
ผู้ใด
สิใส่กับกระบอก
ออกก่อนก็ได้ตัว เบิ่ง
ออกนั่นคนอันนั้นแดงๆ มันอ่าน
บ่ เขาแหนงสดอยู่ บ่มีไผเบิ่งให้เราเลย
ผู้หนึ่งก็เดี๋ยวมันก็ไปเบิ่งนำก้น เบิ่งบ่เบิ่ง
กันเราเลย
ลูกสาวว่าหยังอะ นี่แค่โบเอาลง เอาลงแค่นี้เห็นบ่ได้ 2,000 เด็กน้อย
เขาเฮ็ดหยังกันนะ คือว่าซักผ้า
แค่คือนึ่งข้าวยังได้ 500 อันนี้ข้อยเอาแม่ตุ้ยลงนั่นได้ 2,000 เฮ็ด คนเบิ่ง บัดนี้มาเบิ่งของแม่แปนเนาะ เอ้า อีหยังบัดแม่กูเป็นจั่งซั้น คือได้ 70
เขาจนทักมาหา
40
เจ้าดังก็ดัง เอฟซีก็หลาย เจ้าคือบ่มีผู้ใดเบิ่งมันน่ะ แม่ก็บ่ฮู้แล้ววันนี้ว่า
เพจเก่า
เออ แม่ต้องเปลี่ยนใหม่
เออ มันไปเพจตัวนั้นโพด
ไปเอาลูกสาหร่ายไปใส่
เขาก็บอกว่าให้
เนี่ย นี่เขาบอกมื้อนั้นเอาอยู่ลำเนาะ แม่แปนเขาว่าตัวเทวดาว่าได้เกือบ 2,000 มึงดิล่ะ คนเบิ่ง
เออ มันดีมาก
จ้ะ บัดนี้ติดตามได้กี่หนึ่งคนเนาะ เดี๋ยวนี้เริ่มมื้อวานก่อนขึ้นมาอีกเจ็ดคน บัดนี้เป็นใกล้สิ 40 ละ บ่เฮ็ดบางได้นี่ บางอันเฮ็ดอยู่ เอาเพจแม่แปน
ของเราเพจเก่า
มันเขาไป เขาก็ทักมาบอกว่า
แสดงว่าคนเก่า ก็หมายความว่าข้อยไปกดติดตาม คือไปพวกเขา
คันแม่บ่ลบเพจตัวนั้นออก เขาว่า
เห็นเด้อ
ใช่
เป็นล้าน แม่มันก็ค่าตัวนั้นล่ะ ตัวเก่านั่นน่ะ ทักลง
แม่
แม่ เอาไปที่สามเนาะ
มันก็จะมีอีกคนนึงลงอีก มีอยู่
โอ้ย เป็นพันๆ คนเขาว่า
หลาย แต่ว่าเฮาจะไปพาดพิงถึงไผ เฮาต้องเปลี่ยนใหม่ เฮาต้องเฮ็ดใหม่ คืออันพ่อใหญ่ปอสลาดว่าน่ะ
แล้วว่าไง
แล้วว่าแม่มันต้องเฮ็ดใหม่ เพราะว่า
บ่ นายห้างเพิ่นว่าบ่ให้เฮ็ด
บ่เฮ็ดแม่ก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดตัดสั้นๆ เอาตัดคลิปใหม่ เดี๋ยวหนูสิเอาแม่ หาเอาแนวใหม่ เอาหยังดีวะ เอาแนวแปลกๆ ลง ตลก พวกตลกเรา ทั้งๆ ที่เป็นตัวต้นฉบับเอง แต่ว่าได้ 500 เออ ข้อยก็ หนูก็งงว่ามันเป็นเพราะว่า
มันงง เขาลงก่อนเฮา เพจเขาลงก่อน แม่ลงทีหลัง
งงอีหยัง ก็ยังว่าเขาเอาไปช่อง
เออ เขาเอาไปก่อนมึง ช่องที่เฮ็ดก่อนนะ
ช่องเฮ็ดก่อนก็ฮูปกูบ่ว่าออกอยู่หั่น
เขาบ่ฮู้เนาะแต่กี้เนาะ
ยังเอาฮูปกูใส่อยู่ ยังบ่ทันเอาออก กูโทรไป
ไปแม่ปีโป้ ไปแม่ที่พักงาน ไป ที่แล้วล่ะนี่ แล้วเทื่อนี่ ที่ประธานเขางานใหม่จ้ะ
น้องก็ไปซื้อแต่ร่ม
มันก็เอาคอมเขาดูคลิป
ลูกสาวว่าจังได๋วะ ลูกสาวว่าหยัง
เสื้อขายไหนวะ เสื้อไปซักไฟเฮ็ดเวียกไป ซื้อบักไก่บ่ เสื้อผ้าลืมอันนี้เขาเล็กหน่อยเด้อ โดนๆ บ่มาเอากะ
เอาใส่เครื่อง
โอ้ย ใส่โลด
ไปวางปุ๋ยนี้เบิดเนาะลูกกู
เอา นั่งจ่ม ไปเบิด ปุ๋ยไปเบิดขางานใดเนาะ
แม่
ขางานใดเนาะ ปุ๋ยนะ เราหว่านไปมันฝนตกแฮง
อันเขาขายของแต่วันเสาร์บ่เอื้อย
อยู่งานใดว่ามัน
มันต้องดันใหม่ลูกนะ ดันให้มันไปโน่นอยู่ทางฝุ่น น้ำมันจึงบ่ไปติง ดันให้มันไปโน่นอยู่ทางฝุ่นน่ะ ให้มันโล่งๆ ทางฝุ่น
เขาให้ขายแต่ เขาขายให้แต่วันเสาร์อยู่บ่ ไอ้ตังมันถาม ฮะ เสาร์อาทิตย์อยู่บ่ หรือจั่งใด โอ้ เสาร์อาทิตย์ โอ้ ซั่นได้
ขาย
ไปอันนั้น
โอ้ย
มันว่า มันถามซื่อๆ เพราะว่ามัน อัน ไปนำเอื้อย เอื้อยพาไป
เบิ่ง โอ้ เดี๋ยวให้เบิ่งช่วงก่อนว่า
ไปไสล่ะ
ขายของนำเอื้อย
เนี่ย เอื้อยสิพาไปขายไส
มันน่ะพาหนูไป
ไปนำกัน เดี๋ยวหนูเขียนให้เบิ่ง เดี๋ยวหนูเบิ่งก่อน
เดี๋ยวสิถามบักโอ๊ตก่อนว่ามันจักทีมจั่งใดนะ มันก็คือเฮาอยู่นี่ล่ะ แต่ว่า
ก็เอื้อยบอกว่าคือ
ปิดก่อนติล่ะ
ไปขาย
อย่าเว้าดัง เออ ปิดก่อนเนาะ <laughs> ฮะ นะ เพราะว่าเราติดตามยายอยู่นะ ปิดก่อนบ่ล่ะ
ปิด
ปิดก่อนเถอะ บ่เว้ากับลูกนะ แม่ก็ใช่ล่ะ แม่ปิดนี่
เออ นี่ล่ะ ออก เออ